โอ๊ย เปิดร้านมาก็มีแต่คนมาถามเซ็นข้าว เจ้ ข้าวแหน่จักสามโล บ่มีหุงว่าซั้นว่า มื้อแลงสิมาจ่ายดอกว่าซั้น ตกแลงมา
เอ้า เขาจ่ายบ่ล่ะแม่
บ่ เห็นหน้าเรา เห็นร้านเราเปิด พู้น อ้อมไปทางพู้นน่ะ ลักซอยหน้าพู้นน่ะ
แต่
บ่มาใกล้เลย
เอ้า เขาคือเป็นจั่งซั้น
บ่รู้ บัดนี้ พอเราถามยามมื้อแลงมา มื้อเช้าเด้อ อั่น เงินหมดแล้วว่าซั้น
แต่
โอ๊ย เซ็น เซ็นเช้า เซ็นเช้า จ่ายแลง บ่จ่าย อ้อมไปทางพู้น เซ็นแลง จ่ายเช้า บ่จ่าย อ้อมไปทางพู้นคือเก่า หนีร้านเรา เซ็นเดือนนี้จ่ายเดือนหน้า เซ็นปีนี้จ่ายปีหน้าก็มี <laughs> เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บ่มีขาดทุน
ขาดทุน
ญ้อนโควิดนะครับ
<laughs> ญ้อนโควิดนะครับ คันเราถามก็ว่าเราย้านแต่บ่ได้ แม่นบ่
อืม
เราสิแก้ปัญหาจั่งใดล่ะบัดนี้ลูก
ปรึกษานายกครับ
ฮะ <laughs> ปรึกษานายก นายกสิให้คำปรึกษาเราอยู่บ่ลูก
ไอ้
ไอ้ <laughs> บักหล้าสิบอกนายกจั่งใด <laughs> เว้ามาดู
บอกว่าให้แก้ปัญหาแหน่
<laughs> บอกว่าให้แก้ปัญหาแหน่ว่าซั้น โอ๊ย นายกอะเพิ่นแก้ปัญหาให้ชาวบ้านจั่งเราบ่ได้ดอกลูกเอ๊ย แต่ปัญหาของเพิ่นก็ท่วมหัวแล้ว <laughs> โอ๊ย จักสิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เรา
บ่รู้ขาดทุนไป
บ่รู้ขาดทุนไป ตายแล้วก็มี <laughs> ญ้อนเศรษฐกิจแย่เลยแล้แย่กันไปหมดเนาะ จั่งใดเราบัดนี้ อยู่อยู่กันไปจั่งซี้ล่ะ บักหล้าสิฝากถึงเพื่อนเพื่อนจั่งใด โรงเรียนก็หยุด เรียนออนไลน์เอาเนาะ
ครับ
เรียนออนไลน์เอา บ่เข้าใจก็ ก็ถามครูเอา <laughs> เรียนแบบบ่เต็มที่เนาะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ มันมีโควิดเนาะ อ่า เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย